มีกิจกรรมและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติอาทิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะขอสู่ช่อง Puifaii day กันนะคะว่าเป็นเกี่ยวกับ
พิธีวางพานพุ่มถวายสักการะ
เรื่องอะไรบ้างนะคะคุยกันทีจะว่าเรื่องราวด้วย
พระราชานุสาวรีย์ นิทรรศการชุด คิดถึงคะนึงหา
อะไรครอบครัวอะไรมากมายนะคะจะเป็นเกี่ยวกับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวได้อย่างไรเช่นเดียวกับ
และการแสดงต่างๆเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัตินั้น
เรื่องหมีก็ได้นะคะ จะเป็นเรื่องราว
ล้วนแต่ขจัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทยทั้งหมด
ว่าเป็นอย่างไรเกี่ยวกับหมี Bear หมี Bear ด้วยนะคะจะว่าหมี
เพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
Bear ประทับใจด้วยว่าจะได้มีโคโรมีกิสลี่ก็ได้นะคะจะว่าเป็นอย่างไรหมี Bear นี่น่ารักไหมคะ
ชาวไทยภูเขาจึงถวายพระสมัญญาว่าแม่ฟ้าหลวง ซึ่งอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ จึงเป็นอีกพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่ออนุรักษ์อาคารเก่า
นะคะซึ่งจะบอกว่ามีหมี Bear หมี Bear สำคัญจะบอกว่า ลุงจะตั้งชื่อเล่นหมีนะคะชื่อเล่นหมีตุ้งโบใช่ไหมแล้วก็มีลอสโซ่
ย่านนิวัฒสถาน
มีอะไรอีกใช่ไหม
ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งทรงพระเยาว์
มีโคโรต่างๆแต่ว่า มีมนุษย์ต่างดาวมีโคโรจะว่า
เป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติจัดแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจตลอดจนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชา
มาเป็นสภาพของเราด้วย มีโคโรใช่ไหม ชอบมีโคโรแปลว่าใช่ซื้อมันเป็นอย่างไรไปดูกันดีกว่าค่ะ
ยืนยันความตั้งใจส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือในด้านการค้าการลงทุน
ซึ่งมาดูอันแรกกันดีกว่านะคะคือมีลอสโซสีชมพูสีสตรอเบอรี่ใช่ไหมมาจาก Toy Story ภาค 3 นะคะซึ่ง
การ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การ
มีลอสโซสตรอเบอรี่ของเราจะว่าจะเป็นชนิดหนึ่งก็คือจะเป็นภาค Toy Story ภาค 3 ดูลองเปิดกันดีกว่าค่ะว่าลอสโซสตรอเบอรี่ Bear นะคะทุกคนแต่ว่าลองเปิดดูกันดีว่ามันที่เข้า wallpaper ตัว paper ของเราด้วยนะคะอ๋อกดตรงนี้เลยก็ โลเพราะว่ายังไม่ได้เลยใช่ไหมเขาจะว่ารอนำไปก่อนละกัน แต่ว่ามีลอสโซ่ของเราด้วยนะคะเสมือนเรื่องมีอะไรอีกภาพหลายภาพเลยใช่ไหม เจอแล้วเจอแล้วจากหมาดีกว่าใช่ด้วยซึ่งจะว่ามีลอสโซ่ใช่ไหมก็คือจะว่าลอสโซ่ลองเปิดดูกันดีกว่านะคะ จะเป็น Bear ไหมเป็น Bear กันดีกว่านะคะวอลเปเปอร์ลอสโซ่ก็ด้วยนะคะแต่ว่า มีลอสโซ่น่ารักน่ารักสร้างกันด้วยใช่ไหมคะ ลองเปิดดูกันเลย แบบว่า ลอสโซเป็นหมีใช่ไหม แปลว่าลอสโซเป็นหมีด้วยนะ ดีๆด้วยนะคะลอสโซหมีน่ารักมากเลยค่ะทุกคนของเราด้วยลอสโซก็เปิดด้วยด้านสดด้วยใช่ไหมคนแปลว่า ลอสโซของเราแปลว่า ใช่ไหมน่ารักมากนะคะแต่ว่าอย่างไรยังมีอีกว่างที่อ่านด้วยแล้ว มาดูหูกระดิบหมีกันดีกว่านะคะ หูกระดิบหมีกิสลี่ใช่ไหมเพราะว่าเราจะด้วยหูกระดิบหมีกิสลี่มาจากคนตรงนี้ใส่ในช่วงหน้าหนาวได้ด้วยนะคะทุกคนช่วงหน้าหนาวได้ด้วยนะคะจะ กดก็ไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าเรานานด้วยนะคะ มีน่ารักมากเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ตุโบใช่ไหมใช่ตุโบ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ตุโบจะตายเลยนะ เลยนะแต่ว่าตุโบของเราด้วย ได้นะคะจะว่ามีโชคร้ายมากคือโชคดีนะสิหนูชอบหมีมากเลยตอนเด็กๆหนูก็ชอบหมีใช่ไหมแต่ว่าดีหมีน่ารักชิปูอมหวานด้วยนะเนี่ยว่าเห็นด้วยสำคัญด้วยอะไรเหมาะสมกันด้วย ซึ่งมาดูหมีสีแดงกันดีกว่าหมีสีแดงก็คือหนูเล่นบ่อยมากมาจากของปี62ใช่ไหมน่ารักมากนะคะ ทุกคนมีรอยเย็บได้มีคัดนิดเดียวใช่ไหมไม่ขาดเยอะเลยนะคะพอสมควรก็มีสาระด้วยนะคะ นี่คืออะไรใช่ไหมเพราะว่ามีสำคัญใช่ไหมของเรา น่ารักมากนะคะ แต่ว่าตัวนี้น่ารักมากนะเฉพาะมากขึ้นแล้ว น่ารักเฉพาะตัวลอสโซใช่ไหมเหมือนลอสโซเลยเพราะว่าเหมือนมีโคโลก็มีตุโบเพราะว่า มันจะเป็นตัวไหนห้างตัวนี้เลยนะคะ เรียกว่าใกล้แป๊บเดียวเองหมี Bear ของเราเองหนูชอบมากเลยนะคะซะว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วด้วย มาที่มาสร้างดูนะคะตุ๊กตาหมีสีขาวสวยด้วยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องพวกไหนตุ๊กตาน่ารักมากนะคะ ทุกคนซึ่งว่าเหมือนลอสโซเหมือนหมีโคโลกเลยใช่ไหมแต่ว่าหมายถึงเนี่ยต่างด้าวเลยนะคะจะว่าเป็นอย่างไร ชอบด้วยนะหนูชอบแต่หมีตอนเด็กๆหนูก็ชอบหมีตุ้มโบใช่ไหมเพราะว่าหมีตุ้มโบก็คืออย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ถึงเลยนะคะแต่ว่า ไม่ถึงตัวจะขี้แตะหรือไม่แตะก็ได้นะแต่ว่า น่ารักก็เป็นตุ๊กตาเลยใช่ไหมเป็นตุ๊กตาเลยนะคะจะว่าเป็นอย่างไรมอกสมก็ด้วยนี่ไงน่ารักสักคนด้วยอะไรแล้วเสร็จอะไรด้วย ซึ่งมาดูตุ๊กตามีสีน้ำตาลกันดีกว่าตัวใหญ่มากตัวใหญ่เวอร์ด้วยนะคะจะว่าน่ารักไหมน่ารักมากนะคะเหมาะกับนี้ด้วยชื่นชมด้วยนะคะจะว่าดูแม่ไหนนะคะ คือมีสีมีปากมีจมูกใช่ไหมมีตามีหูใช่ไหมหูหมีหูหมีเฮ้เฮ้น่ารักเลยนะคะอ่ะ แต่แค่จะห้าหนูชอบหมีมากหนูก็ชอบหมีตลอดเลยตลอดการตลอดอลังการมากเลยใช่ไหมโอ้อันนี้มันมีตุ้มโบ๊ะกันหน่อยมีตุ้มโบ๊ะไหมตุ้มโบ๊ะตุ้มโบ๊ะอยู่เพราะว่า ตรงนี้เขาว่าตรงนี้เขาจะบอกว่า มันได้เรื่องอย่างไรด้วยน่ารักไหมน่ารักมากด้วยซึ่งมาดูมีโคโลกันดีกว่าคือมีโคโลใช่ไหมก็คือว่ามีโคโลน่ารักนะคะจะเป็นเหมาะสมมีโคโลด้วยนะคะซึ่งทุกคนด้วยทิ้งไปลงไปด้วยนะคะมันไม่ใช่เก็บหมดแบบนี้นะคะแต่ว่าเลยด้วยหลับตังด้าแต่ว่าตานาหมีน่ารักน่ารักนะคะแต่ว่าปัจจุบันหนูก็ชอบหมีตลอดหนูก็ชอบหมีใช่ไหมเพราะว่าซึ่งจะมีโคโลหมีหางด้วยสีด้วยนะคะใช่ไหมตรงนี้แล้วก็สีสันจะว่าจัดจ้านสวยมากขึ้นแล้วจะมีโคโลสีขาวใช่ไหม แต่ว่าจะเป็นอย่างไรด้วยแล้วซึ่งมาดูตุ๊กตาสีน้ำตาลตัวใหญ่มากนะคะจะมีหมีตัวใหญ่มากนะคะแต่ว่ามีหูหมีก็ด้วยบอกว่าตรงนี้คาดจะหน่อยว่าหูหมีก็ตั้งได้ด้วยนะคะทุกคนมีตัวใหญ่มากเลยตัวอ้วนเลยใช่ไหมตัวอ้วนเลยนะแต่ว่ามีหูเลยแปลว่าใส่เหมือนกันและใส่คนละแบบใช่ไหมมันของมาจากโตโยต้าอาจจะว่าเป็นตุ๊กตาหมีน่ารักไหมเขาเป็น Bear เหมาะสมกับหมีด้วยนะคะแต่ว่าทุกคนใครจะเป็นหมีก็เป็นไปเลยหนูจะเป็นชื่อเลยหมีนะตูโบนะจ๊ะที่รักของเขาด้วยแล้วเป็นบรรยากาศอีกแล้วด้วยมาดูหมีลอสโซสตรอเบอรี่ Bear นะคะแต่ว่าทุกคนด้วยน่ารักตัวนี้มากเลยนะคะเฉพาะเราตัวเองนะคะแต่ว่าลอสโซหมี Bear น่าจะเป็นหมีใช่ไหมลอสโซเป็นหมีใช่ไหมอาจจะว่ามีภาพกันเยอะตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะคะแต่ว่าทุกคนด้วยมีลอสโซ อะไรด้วยลอสโซเสมอใช่ไหม ว่าสร้างด้วยใช่มีน่ารักเฉพาะตัวเราเองนะคะแต่ว่าล็อกโซ่เนี่ยมาจาก Toy Story ภาค3ใช่ไหมใช่แล้วจากล็อกโซ่แล้วจาก Toy Story ภาค3นะคะซึ่งบอกเสียว่าได้อย่างไรตรงนี้เลยใช่ไหมตรงนี้มีอีกด้วยยังเป็นอย่างไรแบบซึ่งมาดูมีโคโลกับมีกิสลี่ก็เหมือนกันแล้วแหละซึ่งแต่ว่าแต่มีล็อกโซ่ก็ใช้ล็อกโซ่ไว้ก่อนละกันเนาะล็อกโซ่สตรอเบอรี่นะคะจะเป็น สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ใช่ไหมก็จะเป็นหมีสตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่ Bear ใช่ไหมอาจจะว่าค่ะเป็นอย่างไรซึ่ง แต่ว่าค่ะจะน่ารักไหมน่ารักมากเลยนะคะทุกอันทุกสไตล์เลยใช่ไหมล็อกโซ่ทุกอันทุกสไตล์เลยใช่ไหมอ่ะ มีบรรยากาศด้วยล็อกโซ่ของจริงด้วยก็คือถ้าภาคไหนในอีกฝั่งนี่ล็อกโซ่น่ารักมากค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับ หมี Bear นะคะหมี Bear ของเราแต่ว่าวิธีสังเกตใช่ไหมแปลว่า bear แปลว่าหมีใช่ไหมใช่นะคะว่า bear แปลว่าหมีนะคะ polar bear แต่ว่า polar bear แปลว่าหมีโคโร strawberry bear แปลว่ามีสตรอเบอรี่ซึ่งแต่ว่ามีเป็นกะด้วยนะคะก็ว่าเป็นอย่างไรมีสีแดงมีสีขาวใช่ไหมมีสีชมพูมีสีน้ำตาลประมาณนี้ใช่ไหมจ๊ะว่าเป็นอย่างไรมาอีกด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่อง Puifaii day ค่ะ ทุกๆคนติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ให้กำลังใจช่องหนูนะคะ ลงคลิปทุกวันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะให้คอมเมนต์ด้านหน้าหนูนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะทุกๆคนอย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะซึ่งอาจจะว่ามีโคโรมีกิสลี่มีลอสโซ แล้วก็สีสันประมาณนี้ใช่ไหมก็คือว่า อาจจะเป็นหมีตู้โป๊สำคัญแค่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย